หลานผมครับหลานผมครับหลานหวานใจไก่ครับ
โอ้โห
แปดสิบเก้าแล้ว
ขอเงินหนึ่งร้อย
ถึงแน่ร้อยนะถึงแน่ เดี๋ยวสี่สิบตัว
โอ้
เอ๊ะ ยังไงนี่พี่แจ็คตื่นกล้องอ่ะ
อ๋อเล่นบอลอีก
อืม
ใจเย็นครับจอบจอบจอบหนีมาลูก เก้าสิบแล้วร้อยก่อนถึงร้อยก่อน
ถึงพ่อเหลือม
ก็คือโอ้โห โอ้โห
โอ้โอ้
เอาดาวน้ำหนักกับจับเล่นโชว์เล่นโชว์ดูอย่าไปยง ยูทูบ หัวสอง ระเบิด เออ
เลือดเหลือแปด
เอาคืน โอ้โห มีดครับมีดมีดครับ โอ้โหครับโดน
ถึงอยู่แล้วหกตัวถึงร้อยแล้ว
หลานใครไม่รู้นะครับ หลานใครไม่รู้ครับ
ร้าน ลงอยู่นี่ครับ
ตอนนี้เล่นไปแล้วเก้าสิบสี่ตัว
เก้าห้า
โตฮาละ
เดี๋ยวจะ screenshot ให้ดูนะครับ ลงใน
YouTube
อย่างก็ YouTube เนาะ
<laughs> YouTube โน่
นอมีหน่อยครับ เอาแล้วครับมั่วมั่วเอามาไม่เห็นครับ
โอ้ฮุบถึงตีเลยวะเนี่ย
เขาลุมไง ที่จริงเขา ไม่ต่างได้เปรียบไง
ดูกันชัดๆครับ ไม่มีคำว่าโปรครับ
หันก็ในกล้องหันก็ครับก็ดูท่าตัว
ปืนนี่ดังแห้งเห็นนะ
ปืนแห้ง
แต่รำคาญ รำคาญเสียง
มันมีกูคนแล้ววะเนี่ย ปืนเนี่ย
โอ้
จะเอาปืนเขาเหรอลุงว่าเล่นปืนเรานี่แหละดีแล้ว มาอ่ะเล่นไป
เออบังจอเหมือนกันนอนพอบ่หันทำ
อย่างเดียว
มานั่งหลัง
มันซูมหันได้ก่อน
บานแสงเข้าบานหรอกต้อง screenshot หรอพี่แจ็ค ดูกันชัดๆนะครับ เด็กตัวน้อยครับ
เก้าสิบเก้าแล้วครับตอนนี้
อายุเท่าไหร่ครับ
เก้าสิบเก้าตัวแล้วครับ
จ๊อบอายุเท่าไหร่จ๊อบ
อายุสิบ
สิบขวบนะครับ
เล่นได้เก้าสิบเก้าตัว
ดูกันให้ชัด ครับ ไม่มีคำว่าโปรครับ
เอาตัวลุงไปเล่นครับ สามดอกครับ
ใครบอกว่าแคนหวานใจไก่
เอาอีก
โปนะ
อีกตัวหนึ่งร้อยแล้วเอา
คิดใหม่นะครับ
ร้อยสองตัวแล้ว
คนที่บอกว่าแคนหวานใจไก่โปอ่ะคนนั้นอ่ะแอบอ้างนะครับ
ไอ้ร้อยหนึ่งตัวแล้ว
แคนนี้ไม่มีคำว่าโปครับ
ระวังระวัง
ตัวมันตั้งรับเงินเนี่ย
โอ้โหไอ้กูไอ้กูที่เล่นด้วยกันนี่ใจได้นะ
เข้าขา
ร้อยสองตัว
ร้อยสอง
หนึ่งร้อยสองตัวนะครับ ตายห้าสิบห้าตัวครับ ยศสามดอกครับ อดีตหัวหน้าแคนหวานใจไก่
แหลกเลย ยิงได้สมอง
แต่ แต่นี่เด็กเล่นนะ
อ่าแต่คนแต่เขาเล่นไม่ คนเล่นครับ
หลานหลานครับหลาน
เจ้าของตัวละครเล่นได้ไม่ถึงขนาดนี้นะครับ หลายๆคนอาจจะมองว่านี่โปแน่นอนนะครับ แต่บอกว่าไม่ใช่นะครับ
อันนี้กานี่เมดนี่มีซิดนี่
อ่า มีด มีตัวละครตัวเมื่อกี้นะครับ ตัวละครเมื่อกี้โปชัดๆครับ โปมีดครับ
โบมี มีอีเลย
ไม่รู้มันชื่ออะไรนะครับ โปมีดเนี่ย
เออเออ มาแล้วจับมาแล้ว หัวสอง โอ้ ทำทำลูกลูก ได้รู้ว่า
ไม่รู้ว่าหัวแคนหวานใจไก่เห็นเด็กเล่นแล้วจะอึ้งกันไหม อึ้งไหม ดาวอ่ะ อึ้งไหม
เออเนี่ยไอ้เนี่ยโปรมีดก็
ร้อยเก้า ร้อยแปด
ก็ไอ้เนี่ยโปรมีดอ่ะ
ตัวไหนตัวไหน
แต่วนสองมั่งนะ
โปรมีดก็ โอ้โหโอ้โห โอ้โห
ร้อยสิบ
สับสดครับ สับสดครับไม่มีโปรแกรมช่วย
เอา อีกห้าตัว เอาห้าตัวเอา
ดูชื่อตัวละครไหม จะหาตัวโปรซะหน่อย
โอ้โห
เอ้า screenshot บัไทย
บริหาร
บัตันแล้วพี่แจ๊คสกอร์ได้ฮะกี้
ร้อยสิบเอ็ดสิบสอง
หัวพอในหันกัน
มันบ่หานไง
ร้อยสิบสอง
ถึงบอกให้ screenshot ไว้ไง
ร้อยสิบสอง โอ้โห